ราชธานี ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้ว
ตอนนี้ ทุ่ม 25 นาทีนะฮะเราอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
Attention please.
แล้ว
The rapid train
เราไปดูก่อน
number 39 to Ratchthani
วันนี้
is now departing from Bangkok กรุงเทพอภิวัฒน์
มันก็นี่นะ
Central Terminal.
ผม ใช้ไม้ นอกแต่มันมีปกเรือเนาะ โอ้ อยู่ที่ศูนย์อาหารตรงประตูสี่นะ ประตูสี่ฝั่ง ทิศตะวันออกนะมันจะมีประตู หมายเลข1เลข2เลข3เลข4เลข4แล้วก็มันจะเริ่มนับ5 6 7 8 9 10 11 12นะ ฝั่ง1 2 3 4นี่ฝั่งทิศตะวันออกด้านหลังเราทิศเหนือตรงนั้นทิศใต้ ตรงนั้นเข้ากรุงเทพด้านหลังเราจะไปทาง ดอนเมืองไปอยุธยาไปทางทิศเหนือนะ ถ้าเป็นฝั่งโน้นก็คือ ทิศใต้ฝั่งโน้นใช่ไหมฝั่งนี้ทิศเหนือ ถ้างั้นฝั่งโน้นก็ ทิศตะวันตกฝั่งนี้ทิศตะวันออกนะฝั่งโน้นทิศตะวันตกจะเป็นสถานีชุมทางบางซื่อหรือว่าสถานีรถไฟสถานีชุมทางบางซื่อสถานีเดิมนะสมัยก่อนก็คือว่าชุมทางบางซื่อนะที่มาจากหัวลำโพงไป เหนือกลาง ไปภาคเหนือ ภาค อีสานภาคใต้ โอเคนี่ก็ อยู่ที่ประตูสี่ นับมาจากโน้น1 2 3 4ถึงตรงนี้ แล้วก็วนทางโน้นก็ ศูนย์อาหารอยู่ตรงนี้นะ เลย ทุกน้อยก็ถูกนะ ศูนย์อาหาร ก็ตามที่บอกก็มี ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ผัดกะเพราหรือว่าข้าวแกงก็มี กาแฟก็มี ผัก นี่ อาหารญี่ปุ่นก็มี นี่ฮะ มันเป็นทางเข้าทางออกนะ exit number 4 นะฮะ ดูทางออก4นะ ผม จะถามเขาหน่อย ผม โทษนะฮะผมจะไปปักใต้เนี่ย ผม เดี๋ยวผม ข้างในมีห้องอาบน้ำไหมครับ
เดินตรงทางไปที่ประตู 5 ได้เลย
ประตู5มีห้องอาบน้ำใช่ไหมครับพอดีครับขอบคุณมากนะฮะโอ้โหเยี่ยมเลย นี่นะ ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วเหมือนกันนะ โอ้โหตรงระหว่างประตู3กับประตู4มาทางนี้นะ ประตู3ตรงโน้นประตู4ตรงนี้ ดูก่อนของเรานี่นะฮะ เที่ยวนี้นะฮะ นี่นะครับ167 167 20 30ปลายทางนี่กันตังนะ กันตังเนี่ยมัน ผมเคยไปอยู่ครั้งหนึ่งนะ จาก กันตังเนี่ยมันจะเลย มันจะเลยสถานีตรังไปอีกนะถ้าจำไม่ผิดนะ สถานีตรังก็คือสถานีที่อยู่ในตัว จังหวัดตรังนะในตัวอำเภอเมืองตรังนะ กันตังนี่ไปอีกนะ โอ้ ก็ ไม่รู้ว่าไปถึงกันตังกี่โมงนะ แต่ว่าผมจะไปขบวนนี้แหละแต่ผมไปลงที่ชุมพรนะครับผมดูตั๋วก่อน นะแป๊บหนึ่ง เช็คตั๋วก่อน พอดี รถที่จะไปชุมพรจากกรุงเทพนะมันจะมีอีกขบวนหนึ่งขบวนข้างหลังเราเนี่ยนะ ผมซื้อตั๋วเนี่ยผมซื้อที่ขอนแก่นนะฮะ ผมคือตั๋วเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นออนไลน์นะไงเราสามารถซื้อที่สถานีรถไฟ แห่งอื่นก็ได้ผมซื้อเมื่อเช้านี้ก็บอกว่า ผมจะไปรถแอร์นะเที่ยว ประมาณ 4 ทุ่มนะไปลงชุมพรนะเที่ยวนั้นเนี่ยมันจะเป็นเที่ยวที่จากกรุงเทพอภิวัฒน์แห่งนี้ไปถึงสุราษฎร์นะแต่เราลงชุมพรแต่เขาบอกว่าเที่ยวนั้นเต็มหมดเลยเต็มหมดทุกที่นั่งเลยไม่ว่าจะเป็น คือผมกะจะนั่งแอร์นะมันก็เลยต้องเอาขบวนนี้นะ ดีเขาบอกว่ามันยังมีที่นั่งเหลืออยู่นี่ขบวนนี้167เนี่ย แต่ว่าเป็นที่นั่งชั้น3พัดลมผมก็ว่าเอายังไงก็เอานะขอให้ได้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะชั้น3นั่งพัดลมคันที่4ที่นั่งนะก็ ผมไม่ขอเปิดเผยแล้วกันเอาเป็นว่าชั้น3นะฮะ รถเร็ว167นะ ขบวนที่ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปกันตังนะฮะ แต่ว่ามันจะผ่านชุมพรไงก็ลงที่ชุมพร1 มีนาคม 2567 นะครับออกเวลา 20:30 น.นะครับ ถึงชุมพรเนี่ย 4:20 โอ้โหพระเจ้า เราไปถึงเราจะทำยังไงดีเนี่ยคือจริงๆกับผมอยากจะนั่งรถแอร์เที่ยวที่ออก ดึกกว่านี้นะไปถึงชุมพรมันจะเกือบ6 โมงเช้าประมาณ 5:30 นะ แต่ว่ามันเต็มหมดเลยเที่ยวนั้นมีรถแอร์ด้วยคือก็บอกว่าทั้งรถแอร์ทั้งรถธรรมดาเต็มหมดเลยทั้งที่นั่งแอร์ ก็เต็มนะ ไม่แน่ใจว่าเที่ยวนั้นมีนั่งธรรมดาหรือเปล่าแต่ผมบอกว่าผมอยากนั่งแอร์เขาบอกว่าเต็มหมดแล้วพี่บอกเนี้ย เต็มหมดทุกที่นั่งเลย ก็เลยมีเที่ยวนี้มาก็ต้องเอาฮะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปถึงชุมพรแล้วก็ มันจะมีรถตู้นะจากชุมพรไประนองเที่ยวแรกสุดนะเขาบอกว่าผมโทรไปถามมาแล้วเที่ยวแรกสุดนี่ ออกตอน 7 โมงเช้าใช้เวลาวิ่ง2 ชั่วโมงครึ่งก็ไปถึงประมาณสัก9 โมง 9 โมงครึ่งนะ ชุมพรระนองเขาบอกว่าไปออกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แยกป่าไม้ระนองเอ้ยแยกป่าไม้ชุมพรนะ แยกป่าไม้ชุมพร ก็เอาละเพราะว่ายังไงก็ไปถึงชุมพรก่อนอันดับแรกก่อนเพราะว่าเนี่ยมันต้องต่อหลายขยักนะคือ ขอนแก่นมากรุงเทพ กรุงเทพไปชุมพร ชุมพรไประนอง มันก็จะนั่นหน่อยเพราะว่าดี มันจริงๆถ้าได้แบบไป ถึงระนองเลยจะดีแต่ว่าระนองไม่มีรถไฟผ่านก็ต้องไปอย่างนี้แหละก็ ถ้ารถไฟ นะเมื่อตอนกลางวันก็ว่าจะนั่งรถแอร์มาก็ รถแอร์ก็เต็มเหมือนกันรถแอร์จากขอนแก่นมากรุงเทพก็เต็มเหมือนกัน รถ ก็เลยต้องนั่งรถไฟชั้น3มา227 บาท ขอนแก่นกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็มาถึงประมาณสัก4 โมงกว่าๆก็ไปหาอะไรทานที่ตรงเมื่อกี้เนี้ย เที่ยวนี้มันออก 2 ทุ่มครึ่งนะก็มีเวลาจาก 16:30 17 18 19 20 ครึ่งเกือบ4 ชั่วโมงนะ ก็ ออก 2 ทุ่มครึ่งนะไปถึง ตี 4:20 ออกขอนแก่นเมื่อเช้านี้ 9:30 นะ 9:30 ก็เลทนิดหน่อยก็มาถึงนี่ก็ตรงเวลาก็เลทนิดเดียวเองนะแทบจะตรงเวลาเลยแหละ นะ 4 โมงกว่าแล้วก็ ออกตรงนี้นะ167รถเร็วสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปชุมพรออก 20:30 ถึงชุมพร ตี 4:20 นะ ที่นั่งพัดลมนะ ชั้น3 192 บาทครับ อ่ะก็ดีเหมือนกัน นั่งพัดลม <laughs> ก็ในเมื่อแอร์ เราไม่ได้จองล่วงหน้าไงมันต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าแอร์เนี่ยจะเต็มก่อนประจำเลย เพราะว่า คนก็อยากจะ นั่งกันเย็นๆสบายๆนะ เนี่ยฮะเข้ามาตรงประตู4แล้ว ถัดไปตรงโน้นก็ประตู3ประตู2ประตู1นู้นผมเดินมาจากโน้นนะเดินมาเพราะว่ารถไฟมาจากทางอีสานก็จะลง อยู่รถไฟอยู่ชั้นบนใช่ไหมก็เดินได้เลื่อนลงมาปั๊บก็หันหน้า มาทางนี้ปั๊บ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 เอารถเข็นมาก็1 2 3 4แล้วก็ เขาบอกว่าเมื่อกี้มีห้องอาบน้ำด้วย มีเวลาอยู่ชั่วโมงครึ่งเดียว โอ้ตรงนี้มี โมเดล ผัง อันนี้เป็นผังเมืองกรุงเทพ เป็นผังเมืองกรุงเทพ ผังเมืองเดียวเลยหรือเปล่า นี่เป็น ผัง เป็นผังใหญ่แล้วตรงนี้เมื่อกี้นี่เป็น สเกลย่อส่วนตรงนี้เป็น สเกลที่ใหญ่ขึ้นมา นี่นะฮะ เราก็อยู่ที่ตรงนี้นะ ด้านใต้ ถ้าให้ผม เข้าใจนะ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนเลขที่ 85 ปลายทางนครศรีธรรมราช
ผมเข้าใจว่าตอนนี้ด้าน
พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 8 ผู้โดยสารสามารถขึ้นขบวนรถได้ที่ประตูขาออก E ชานชาลาหมายเลข 8 โปรดแสดงตั๋วโดยสารก่อนผ่านประตู ขอบคุณค่ะ Attention please. The express train number 85 to Nakhon Si Thammarat is ready to boarding at platform number 8.
เขาบอกว่ามี ห้องอาบน้ำอยู่ เราก็ไม่ได้ถามตอนแรกนะ อยากทันไหมเนี่ย หรือว่าไปอาบที่ชุมพรเลยหรือยังไง ตอนนี้มันก็เริ่มเย็น ฉ่ำขึ้นมาแล้วนั่งในร้านอาหารแอร์เย็นๆในศูนย์อาหารเลย นี่ผมซื้อ power bank ที่ร้านนี้โอเคแม่ค้าก็ใจดีนะ พูดจาดีบริการดีมาก งาน ไม่มีโอกาสเนี่ยสายใต้ให้รอที่นี่ผู้โดยสารขาออก departure นะฮะสายใต้หรือว่า Southern Line ก็ เป็นแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ เวลาในขณะนี้ก็นี่นะฮะ ทุ่มครึ่งแล้ว ด้านในก็มี ร้านอาหารอยู่ผมไปเดินดูสำรวจก่อน ห้องอาบน้ำจะอาบไปอาบว่าอีกเรื่องหนึ่งให้เรารู้ ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง โอ้นี่ไง นี่มันบอกว่า เขาอยากเฉยๆนี่ มีรถสายเหนือ อีสานประตูออกดีแท็กซี่ฝั่งโน้นถ้าทะลุไปจะไปสถานีกลางกรุงเทพเอ้ย ถ้าทะลุไปจะไปสถานีชุมทางบางซื่อไป รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ด้วยนะ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน แล้วก็สถานีชุมทางบางซื่อสถานีรถไฟบางซื่อที่เรารู้จักกันดีตั้งแต่สมัยก่อนนั่นนะ โอ้ ยังไงเนาะบัดนี้ เดี๋ยวรอดูก่อน ไปไหนก็ไม่ได้ โอเค นี่สายอีสานนี่ ดีตรงนี้ ทางนี้จะเป็นเรียกสายอีสานแบบ อุ้ยไปไหนแบบบางซื่อ เดี๋ยว ห้องน้ำ ดูห้องน้ำก่อน โอ้มีรถ บริการ แท็กซี่บัส สายเหนือสายอีสานเนี่ย เจติง กระเป๋าทับหลีจังหวัดระนองโอท็อปอารามอ่ะ เจติ้งบ่ เจติ้ง จังหวัดระนองตำนานก็อร่อยกว่า100 ปีขนาด โอ้